สวัสดีครับ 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 ลูกเพจทุกท่านนะครับ ก็นะครับเพิ่งไปรับตัวนะครับ HONDA CITY คันนี้นะครับ เจ้าของเพิ่งป้ายแดงเพิ่งผ่าน แล้วก็เพิ่งรับรถไปสดๆร้อนๆเลยครับ แล้วก็เรารับคันนี้มาดูแลต่อนะครับ เป็น HONDA CITY ปี สองพันสิบสาม นะครับ ตัว V นะครับรองท็อปนะครับผม คันนี้ไม่น้อยนะครับ แค่แสนสามเองนะครับ ถือว่าน้อยอยู่นะครับ ไม่ได้เยอะอะไรนะครับผม แล้วก็นะครับมาดูกันว่าคันนี้ผมจะต้องเก็บงานส่วนไหนอย่างไรบ้างนะครับ โอเค ก็มาเริ่มกันหลอดมาก่อนกันก่อนเลยเนาะนะครับ ช่วงหน้า ช่วงหน้าก็จะที่เห็นนะครับ ก็จะมีไฟหน้านะครับ เริ่มเหลืองนะครับ แล้วก็อ่าแลกเกอร์เริ่มอ่าเริ่มลอกนะครับ ตรงนี้ผมจัดการขัดให้นะครับ ทั้งสองข้างนะครับผม แล้วก็กันชนหน้านะครับ ตอนนี้อาจจะไม่ค่อยเห็นริ้วรอยเท่าไหร่ เพราะว่าอ่ามีคราบฝุ่นคราบโคลนแล้วก็รถลุยฝนมานะครับอ่าก็จะมีพวกรอยสะเก็ดหินรอยอะไรพวกนี้ครับ เป็นปกติตามการใช้งาน ตรงนี้ผมจะเก็บให้นะครับกันชนหน้านะครับผม แล้วก็ที่เห็นเห็นก็จะมีอ่าคิ้วนะครับ คิ้วกระจกนะครับ ทั้งสี่บานนะครับ ตรงนี้มันเริ่มซีดแล้วนะครับ เริ่มซีดเดี๋ยวผมจัดการเปลี่ยนให้ทั้งสี่บานนะครับ คิ้วกระจก นะครับผม ส่วนยางคันนี้นะครับล้อแม็กอ่ายางอ่าล้อแม็กแล้วก็ยางคันนี้แม็กยางเป็นปีสิบแปดนะครับยางยางยังโอเคอยู่เมื่อกี้ขับมาก็เสียงเงียบปกติ ไม่มีอาการอะไรนะครับ แล้วก็ดอกยางเยอะอยู่ อันนี้ยางไม่ได้เปลี่ยนนะครับ แต่ว่าคันนี้ผมจะจัดทรงเป็นใส่สปริงโหลดให้เพิ่มเติมนะครับ จะได้เข้าทรงนิดนึงนะครับ จะได้เข้าทรงนิดนึงเข้ากับพวกสเกิร์ตอะไรพวกนี้นะครับ อ่าเข้ากับพวกสเกิร์ตสปริงโหลดก็จะเป็นของซิลเวอร์นะครับ เบิกให้ใหม่นะครับผม แล้วก็นะครับอ่าแล้วก็หลักๆเลยคันนี้ที่ต้องเก็บคือ อ่าเบาะหนังนะครับ เบาะหนังเขามาเป็นรู้สึกว่าจะไม่ใช่เบาะเดิมจากโรงงานนะครับ หนังไม่ใช่หนังเดิมจากโรงงาน เป็นหนัง เรียกไงเป็นหนังที่ว่าอ่าทางทางทางเซลล์แถมนะครับ ตรงตรงนี้เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนให้นะครับ ก็จะมีรอยขาดนะครับ ตรงนี้จะเปลี่ยนหนังให้ใหม่หมดเลยนะครับผม โอเค แต่ว่าภายในก็โอเคครับ สภาพใช้ได้ครับ ไม่ได้ถือว่าเลวร้ายอะไรนะครับสามารถเก็บงานได้ครับ แล้วก็มีพวงมาลัย พวงมาลัยตรงนี้เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนพวงให้ใหม่นะครับ อ่ามันเริ่มมีลอกๆหน่อยๆนะครับ ขาวๆตรงนี้ครับ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนให้ใหม่นะนะครับ แล้วก็ โอเค ไม่ไม่มีอะไรนะ ก็จะประมาณนี้นะครับ ภายใน ก็เดี๋ยวมาดูห้องเครื่องกันนะครับ City ปีปีสิบสามครับผม สองพันสิบสามครับตัวสุดท้ายเลยนะครับก่อนเปลี่ยนโฉม โอเคเดี๋ยวผมให้ดูเลขไมล์ก่อนละกัน นี่ครับคันนี้ไมล์แค่แสนสามเองครับไมล์ไม่เยอะนะแล้วก็คันนี้ลองขับลอง test มานะครับเครื่องแน่นนะครับเครื่องแน่นเกียร์ดีครับ เครื่องแน่นเกียร์ดีตามเลขไมล์เลยนะครับ เช่ ดูห้องเครื่องกันนะครับ โอเค ฝาโปร่งอะไรก็เดิมๆนะครับไม่ได้มีการเปลี่ยนอะไรนะครับ ไม่ได้มีอุบัติเหตุอะไรรู้สึกว่าคันนี้น็อตฝากระโปรงจะไม่ขยับเลยนะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะแต่ว่าวันนั้นผมดูอยู่ว่าน็อตไม่ขยับเลยคันนี้ โอเค ครับประมาณเดี๋ยวดูห้องเครื่องกันนะครับ ห้องเครื่องก็ดูรถดอนเมืองครับผมเดี๋ยวขออนุญาตเก็บงานก่อนนะครับคันนี้เดี๋ยวเก็บงานให้เนียนก่อนนะครับห้องเครื่องก็นะครับตามสภาพการใช้งานก็จะประมาณนี้เนาะนะครับ อ่าแล้วก็เดี๋ยวล้างทำความสะอาดก็ เหมือนใหม่นะครับเหมือนใหม่ นะครับผม โอเค ประมาณนี้นะครับห้องเครื่องโอเครถรถที่เต็นท์ทุกคันนะครับเรื่องอุบัติเหตุหนักไม่มีแน่นอนนะครับไม่มีแน่นอนอ่าไม่ต้องกลัวเลยนะครับแล้วก็อ่าเดี๋ยวคันนี้อ่านะครับเดี๋ยวจากการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ให้นะครับเหมือนเดิมตามมาตรฐานเราแล้วก็ตั้งวาล์วล้างปีกผีเสื้ออะไรพวกนี้ให้นะครับอ่าเปลี่ยนไส้กรองอากาศนะครับผมเริ่มต้นให้ใหม่เลยนะครับแล้วก็ตรวจเช็คช่วงล่างนะครับเดี๋ยวยกรถขึ้นตรวจเช็คช่วงล่างให้นะครับ โอเคก็ประมาณนี้ไม่มีอะไรเดี๋ยวดูด้านท้ายกันนะครับดูด้านท้ายกัน ก็เดี๋ยวคืนนี้ผมว่าจะเอาไปใส่สปริงโหลดเลยนะนะครับแต่งให้นะครับจะได้สวยๆ ด้านท้าย โอเคด้านท้ายก็ปกติดีครับไม่มีอะไร นะครับ สารเสริญอะไรคมเลยนะครับรถไม่มีโดนเลยนะครับทั้งหน้าและหลังสวยๆเลยนะครับ หลุมยางอะไหล่ก็ปกติหมดครับยางอะไหล่อยู่ครบหมดนะครับผม เชก็ประมาณนี้เนาะนะครับน็อตฝากระโปรงหลังไม่มีขยับเลยนะครับ โอเคคร่าวๆก็ประมาณนี้เนาะครับอ่านะครับแล้วก็เดี๋ยวผมไล่เก็บรายละเอียดให้นะครับเนียนๆแน่นอน นะครับผม ถ้าใครหารถใช้อยู่อ่ารอชมกันเลยนะครับคันนี้รอชมกันเลย นะครับสวยแน่นอนนะครับแล้วเดี๋ยวผมขออนุญาตไปเปลี่ยนสปริงโหลดให้สักแป๊บหนึ่งครับจะได้เข้าทรงหน่อยนะครับ แล้วก็รู้สึกคันนี้เดี๋ยวผมดูไฟตัดหมอก ไฟตัดหมอกเริ่มมามันจะเป็นรอยขุยๆเหมือนสะเก็ดหินนะครับแต่ตรงนี้ผมเปลี่ยนให้ใหม่อะทั้งสองข้างเลยครับ เปลี่ยนให้ใหม่เลยจะได้สวยๆสวยๆครับหารุ่นนี้พอดีได้ครับพี่อ่ารอชมเลยครับคันนี้อ่าเดี๋ยวผมเก็บงานให้เนียนๆครับผม แล้วก็อันนี้ <laughs> สภาพสดๆนะครับ ประมาณเท่าไหร่สามต้นๆครับสามต้นๆเดี๋ยวผมขอดูต้นทุนนิดนึงก่อน นะครับ ปีสิบสามแท้นะครับสิบสามแท้เลยไม่แสนสามเดี๋ยวเก็บงานให้เนียนๆเลยครับผม ถ้าชอบไงก็รอเนาะพี่เนาะขอเก็บงานนิดนึงแป๊บหนึ่งนะครับไม่นานสักประมาณอาทิตย์หนึ่งครับน่าจะเสร็จละ โอเคแต่ขัดเคลือบสีอะไรก็อ่าสวยเงาเหมือนเดิมนะครับ โอเคก็ประมาณนี้เนาะนะครับประมาณนี้ก็เดี๋ยวผมอ่ารีบเอาไปจัดการเก็บงานให้นะครับ โอเค เดี๋ยวนะ ได้ครับพี่ขอบคุณมากครับติดตามกันไว้เลยนะครับ ก็ ตอนนี้ก็จะมีที่มีเข้ามาแล้วก็จะมีอ่า Honda Civic นะครับปีสองพันสิบที่เป็น Type R นะครับสีแดงนะครับแล้วก็อ่าอ่า Jazz ปีสิบเอ็ดนะครับตัว V เหมือนกันนะครับแจ๊สสีแดงแก้วนะครับคันนั้นก็สวยกำลังอ่าเก็บงานอยู่นะครับ อ่าแล้วก็มีอะไรอีกนะก็มี City คันนี้นะครับ City คันนี้แล้วก็จะมีแจ๊สนี่ครับแจ๊สคันนี้เกียร์ธรรมดา คันนี้เกียร์ธรรมดานะครับคันนี้ก็สวยนะใครหาเกียร์ธรรมดาเกียร์ธรรมดาอยู่มาเลยนะครับคันนี้สวยๆเลย ก็เลอะฝุ่นหน่อยนะครับ <laughs> ได้ครับผมก็พร้อมเมื่อไหร่ก็เข้ามาได้เลยนะครับพร้อมเมื่อไหร่เข้ามาได้เลยคันนี้ก็แต่งเป็นตัว เอส วี แล้วนะครับเรียบร้อยแล้ว แล้วก็มีโช้คสตัดปรับเกียวนะครับคันนี้ขับเนียนเลยนะครับ รถขับดีมากนะครับคันนี้เอามาจากระยองนะครับขับมาก็ปกติหมดทุกอย่างอัตราเร่งดีมากครับคันนี้ โอเคก็ประมาณนี้เนาะนะครับประมาณนี้ ก็เดี๋ยวรถอ่าพรุ่งนี้นะครับอ่าไม่พรุ่งนี้ก็วันจันทร์เดี๋ยวมี Honda Civic เอฟ ดี Dog นะครับปีสองพันสิบสีดำเข้าอีกคันหนึ่งคันนั้นรู้สึกจะไม่แสนสี่นะครับ คันนั้นไม่แสนสี่เองก็เดี๋ยววันไม่พรุ่งนี้ก็วันจันทร์เดี๋ยวผมไปรับเข้ามานะครับ ทางไงรอชมกันเนาะนะครับใครหา เอฟ ดี อยู่นะครับช่วงนี้ก็กำลังหารถเข้าอยู่นะครับถ้าใครหารถอะไรอยู่ก็รอดูนะว่ามีรถอะไรเข้า นะครับ โอเคสวัสดีครับสวัสดีครับขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับเดี๋ยวเอาคันนี้ไปเปลี่ยนสปริงโหลดกันนะนะครับ โอเคสวัสดีครับสวัสดีครับ